มัวแต่ทำตามคนอื่น แล้วเมื่อไหร่แบรนด์ของเราจะแข็งแกร่งสักที วันนี้ครับได้อ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ยเราได้ค้นพบเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการสร้าง bandarchetype bandarchetype คืออะไร bandarchetype คือการวางโครงสร้างของแบรนด์เหมือนกับวางระบบสถาปัตยกรรมของแบรนด์ให้แบรนด์ของเราเนี่ยมีโครงสร้างมีทิศทางที่จะเดินไปได้ดี เดินไปทิศทางที่ถูกต้อง bandarchetype มันมีถึง 12 ประเภทนะครับอยากรู้ไหมว่ามี bandarchetype ประเภทไหนบ้างที่แต่ละแบรนด์นำมาใช้ เดี๋ยวนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ bandarchetype มีทั้งหมด 12 ประเภท แบบที่ 1 ครับของ bandarchetype เราเรียกว่า The Innocent The Innocent คืออะไรน้องใหม่ น้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ หรือแบรนด์ที่แสดงถึงความสดใส มี character ที่สดใสเป็นกันเอง แบรนด์ที่มีลักษณะแบบ Innocent เนี่ยคือใครตัวอย่างที่ชัดเจนมากเลยคือโคคาโคล่าครับโคคาโคล่าคือเป็นคนที่พยายามจะทำสิ่งใหม่มีความสดใสซาบซ่า ที่จะยึดแนวแบรนด์แบบแนว Innocent เนี่ยสิ่งที่คุณจะทำนะครับคุณจะต้องชวนลูกค้าเนี่ยทดลองอะไรใหม่ ๆ ได้ทำให้